ทีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องริจสชนที่รักในพระคริสต์เจา้าพ่อหวังว่าคนที่ฟังพระวาจาของพระบินเจ้านั้นจะได้รับการขัดเกลาจิตใจให้สวยงามมีความสุขตามอัตภาพและมีสุขภาพอนาม,มัยที่สมบูรณ์นะครับในวันนี้เราฟังพระวาจาของพระบินเจ้าจากพระคัมภีร์พระธรรมเก่าหรือประธรมพีเดิมซึ่ง มีใจความว่าโมเสสท่านโมเสสที่นำประชากรมาตายนะครับโดยที่พระวินเจ้าก็ได้บอกกับท่านว่าท่านจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปในดินแดนพระสัญญาแต่ว่าในการที่ท่านได้นำประชากรมากมายจะออกจากประเทศอียิปต์และเข้ามาสู่ดินแดนพระสัญญาซึ่งกำลังจะเข้าเนี่ยแต่ไม่ได้เข้า ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้รับรางวันลนะครับเหมือนกับบรรดาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายที่ทำงานหนักมากมายเหลือเกินแต่ต้องตายก่อนที่จะได้เห็นความสำเร็จเห็นผลงานของท่านเหล่านั้นได้ทำนะครับเราก็เห็นพระเยซูเจ้าเองก็ได้ตายได้สิ้นพระชนก่อนที่จะได้เห็นพระอาณาจักรของพระบินเจ้าได้กระจายออกไปสู่ ทุกมุมของโลกทั่วทิศทุกทิศทุกทางแต่ว่าพระองค์ไม่มีโอกาสได้เห็นแต่พระองค์สิ้นพระชนแต่เราก็ไม่แปลกใจเพราะพระองค์เป็นพระบินเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์เห็นที่นี่หรือเห็นที่สวรรค์พระองค์ก็คงมีความสุขใจนะครับก็ยังมีคนอีกคนหนึ่งเช่นจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยก็มีโครงการที่จะส่งจรวดไปเวหาไปสำรวจทิพระจันร์ เขาทุ่มเทไปเยอะแต่ท่านถูกยิงตายอย่างที่พวกเราเห็นนะ่ะขณะที่กำลังไปเยี่ยมเยียนแห่งหนึ่งก็ mm. มีการยิงมาจากตึกสูงและท่านก็ตายอยู่ในอ้อมแขนของภรรยาของท่านอันนี้ก็โครงการที่จะเดินบนพระจันทร์นั้นเป็นโครงการของท่านเองแต่ท่านก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าท่านตายก่อน แต่โครงการนี้ก็ได้สําเร็จไปเพราะฉะนั้นน้องครับถ้าพระบิณฑ์เจ้ามีแผนการให้เราทุกคนจะน้อยจะมากจะเห็นได้หรือเห็นไม่ค่อยได้เนี่ยก็ขอให้เราภูมิใจว่าเราเป็นคนเราเป็นประชากรสวรรค์ที่พระบินฑ์เจ้ามอบงานให้ก็ขอให้เราทําให้ดีที่สุดส่วนเราจะเห็นผลงานของเราในตอนนี้หรือไม่นั้นไม่สําคัญ เหมือนกับที่ในพระหมายของนบุญเปาโลถึงชาวคอรินก็บอกว่าแม้ว่าท่านจะปลูกหรือว่าท่านจะรดน้ําก็ไม่สำคัญเพราะว่าพระเจ้านั้นแหละเป็นต้นเหตุของการเจริญเติบโตส่วนในพระวรสารวันนี้พระองค์พูดถึงคนที่พี่น้องที่ทําผิดเนี่ยเราจะต้องไปตักเตือนเขาตามลําพังถ้าเชื่อฟังก็ดีถ้าไม่เชื่อฟังต้องหาคนไปเพิ่มมีคนหนึ่งสองคน ซึ่งหลายครั้งคนที่ทำผิดเนี่ยจะเป็นคนที่หงุดหงิดและมองโลกในแง่ร้ายถ้าเห็นหนึ่งคนมา,เ,าเพิ่มก็จะรู้สึกว่าเอตัวเองจะถูกพิพากษาหรือเปล่าเนี่ยถ้าสองคนโอตายเลยคันเนี่ยมาจะมาเล่นงานเขาหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าคนที่จะติเตียนเนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะพี่น้อง<ม>จะเป็นพ่อแม่หรือครูอาจารย์หรือจะเป็นใครก็ตาม ถ้าหากคนหนึ่งจะติเตียนคนหนึ่งนั้นกรุณาสวดภาวนาให้เขาจุดเทียนให้เขาสักเล่มหนึ่งแล้วบอกว่าข้าแต่พระองค์โปรดส่องสว่างจิตใจของเขาด้วยแล้วถึงเรียกเขามาคุยจะเป็นลูกเต้าหรือใครก็ตามจะเห็นผลว่ามันแตกต่างจากที่เราพูดด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆทั้งสิน้นนอกจากนั้นพระเยซูเจ้ายัางได้พูดอีกว่า ถ้าสองคนในโลกนี้พร้อมใจกันอ้อนวอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระบิดาของเราผู้สถิตยอยู่ในสวรรค์จะประทานให้เป็นข้อความเชื่อที่บอกกับเราว่าการภาวนาคนเดียวก็ดีแต่การภาวนาตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยแสดงถึงความเป็น้ำหนึ่งใจเดียวกันพระบิดาเจ้ากระบับัอยู่ทมกลางพวกเราเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ เหลือกเกินที่พวกเราสามารถหาได้ในโลกนี้ก็คือเราเชื่อในคำพูดของพระองค์และเราก็ภาวนาในนามของพระองค์พอเองก็แนะนำให้แต่ละคนพยายามสวดภาวนากับคนอื่นถ้าพอเจวัดอยู่กับพ่อประหลัดก็สวดด้วยกันหรือถ้าพอเจวัดมีเวลาสวดกับชาวบ้านก็สวดด้วยกันเพื่อแสดงถึง การประทับอยู่ของพระบินเจ้าและนี่ก็คือเราสามารถที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างแม้สิ่งนั้นจะใหญ่โตแม้สิ่งนั้นจะน่ากลัวแต่ถ้า,าเราฟังพระบินเจ้าและนำไปปฏิบัติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าครอบครัวของเราก็จะมีความเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้นถ้า,าเราสวดภาวนาก่อนที่จะไปนอนพี่น้อง เราจะเห็นปัญหาหลายอย่างมันจางหายไปเพราะว่าเราสวดภาวนาด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้คำพูดของพระเยซูเจ้าวนันนี้จงเป็นสิ่งที่พวกเรานำไปปฏิบัติและบังเกิดผลนะครับสวัสดีครับข้อรำพรึงจากพระวาจา ที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียมสันติสุขนิรัน์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง